สวัสดีครับผมนายอนุสรณ์ทุมพันธ์มาจากวิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษปวชปีสองช่างยนต์ครับซึ่งในครั้งนี้ครับผมจะสอนทุกคนนะครับมาวัดความโตกระบอกสูบกันนะครับ ว่าเขาวัดกันยังไงนะครับผมสิ่งแรกนะครับนี่ก็คือ เครื่องนะผมที่จะมาวัดในครั้งนี้นะครับ
เซตสูบ
ว่ากระบอกสูบเนี่ยมันมีขนาดความโตเท่าไหร่นะครับซึ่งสิ่งแรกนะครับในการวัดเนี่ยก็ต้องมีเวอร์เนียร์นะครับผม เราก็เปิดมาเลย เอาเวอร์เนียร์กลางเข้าไปครับผมจะสังเกตได้ว่าเวอร์เนียร์เนี่ยเห็นไหมมันวัดได้แค่ต้นๆเนี่ยวัดได้แค่ต้นๆนะผมมันวัดลึกๆไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องมีเครื่องมือพิเศษอีกชนิดหนึ่งนะครับอ่า เดี๋ยวเราล็อกก่อนนะผมวัดแล้วก็ล็อกอ่าล็อกเสร็จแล้วก็อ่านค่ากันได้เลยอ่าเคลื่อน เคลื่อนวัดใหม่ครับ อ่าจากนั้นล็อกใหม่ อันนี้อยู่แล้ว ยังเคลื่อนอีก นี่ล็อกจริงไหมเนี่ย ผมก็ยังเคลื่อนเลยอ๋อเคลื่อนล็อกผิดฝั่ง ฝั่งล็อกผิดฝั่งล็อกผิดฝั่ง อ่าจากนั้นก็ล็อกใหม่ โอเค ล็อกแล้วผมไม่ขยับแล้วครับก็ได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดและเจ็ดสิบแปดนะผม ซึ่งก็อยู่ประมาณที่เจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบแปดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่เครื่องมือชิ้นต่อไปเลยนะครับผม โอเคครับเครื่องเครื่องมือชิ้นต่อไปผมก็จะเป็นบรอเกตนะครับอ่าตัวนี้เลยครับที่เอาไว้วัดขนาดความโตของกระบอกสูบโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเราวัดอยู่ได้ที่ที่เจ็ดสิบแปดนะผมก็อันนี้จะเป็นเจ็ดสิบห้านะครับ และตัวเสริมของมันนะครับก็จะมีบวกสามด้วยนะครับผมอ่า ใส่บวกสามไป โอเคครับผมหลังจากใส่อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเรายังเอาไปวัดไม่ได้เลยนะครับผมก็ต้องมาเซตค่าศูนย์ก่อน อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์วัดอีกชนิดนึงครับที่สามารถเซตค่าศูนย์ได้นะครับ อันนี้ผมได้ทำการตั้งนะครับตั้งไว้เรียบร้อยครับว่าไว้ที่เจ็ดสิบแปดนะครับผมนี่คือตั้งไว้แล้วนะ ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วผมแล้วก็ วัดใส่เลยนะครับ แล้วก็ทำการหมุนค่าเซตศูนย์ได้เลยครับผม ให้เลขศูนย์ตรงกับเข็มนะครับ โอเคเมื่อเลขศูนย์ตรงกับเข็มแล้วผมก็เอาออกได้เลยและเอาไปวัดได้เลยครับผม โอเคครับต่อไปก็จะเป็นการวัดนะครับผมของ
กับกระบอก
กระบอกสูบนะครับว่ามีขนาดความโตเท่าไหร่ครับอันดับแรกครับผมแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะ เลือกแกนไหนแกนหนึ่งครับผมก็จะมีแนวนอนนะครับแล้วก็แนวที่ว่าหันหน้ามาหาเรานะครับผม ใส่ลงไปปุ๊บ ให้ดูเลขศูนย์ด้วยนะว่าเลยไหมนะครับ อ่า อันนี้คือไม่เลยศูนย์นะครับ ไม่เลยศูนย์โอเค ไม่ มันไม่เลยศูนย์ก็แปลว่าเป็นค่าบวกครับ ถ้าเลยแบบนี้ อ่า ถ้าเลยก็เป็นค่าลบนะครับ อันนี้ยังไม่เลยนะ อันนี้ที่บอกไว้ก็คือเผื่อได้การคำนวณนะครับผม ใส่ลงไปปุ๊บ การโยกนะครับ หลักการโยกอ่า ให้เห็นว่าค่าตรงไหนสูงสุดนะครับ ให้โยกซ้ายโยกขวานะครับผม ตามแนวนอนนะครับผม ตามแนวนอนนะ อ่า แนวนอน อ่า แนวนอนนะครับผม ไม่ใช่โยกแบบว่าหน้าหลังแบบนี้ไม่ได้นะครับ ค่าจะเพี้ยนอย่างแรงเลยนะผม ก็ให้โยก ยกซ้ายยกขวาว่าอ่ะตรงไหนเป็นค่าสูงสุด ซึ่งตรงนี้จะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะลงไปอีกนะ อันนี้คือตรงกลางนะครับผม ก็ยกซ้ายยกขวานะครับว่าอยู่ตรงไหนสูงสุด ซึ่งอันนี้ก็ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เช่นกันนะครับผม อ่า ลงไปอีกนิดนึง ปั๊บ ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวา อันนี้ก็เหมือนกันนะผมได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เช่นกันเหมือนกันนะผม อ่า ซึ่งโดยรวมนะครับการวัดก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณครับ